บอสทุกคนดูดอกนี้ค่ะ น้องกำลังโผล่ค่ะ โอ้ยวันนี้ดอกนี้สวยมากค่ะ เจอเห็ดผึ้งเลือดอย่างสวยเลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ป้าอ้นจะพาทุกคนมาเดินเข้าป่าหาเห็ดในวันที่มีหลากหลายฤดูนะคะ มีทั้งฝนตกและก็แดดออกค่ะ แต่ว่าฝนตกแบบนี้ป้าอ้นก็หวังว่าจะคงจะได้เห็ดติดไม้ติดมือกลับบ้านค่ะ ว่าแล้วเดี๋ยวพวกเราก็ไปช่วยลุ้นช่วยเป็นกำลังใจให้ป้าอ้นเหมือนเคยนะคะ ทุกคนป้าอ้นเจอเห็ดผึ้งหวานตะมุตะมิค่ะกำลังออกนะคะ แต่เจออะไรนะ <laughs> เจอตัวด้วงเจาะค่ะ อุ้ยขอให้มันๆนะคะ วันนี้ขอให้ได้เห็ดกลับบ้านด้วยค่ะ เอาทุกคนฝนหยุดตกเห็ด ผึ้งโผล่ค่ะโผล่มาก็ดูสิคะไม่ทันเจ้าทากอีกแล้วค่ะ เจออีกดอกค่ะ ทุกคนอย่าว่าป้าอ้นเก็บเห็ดไม่สวยนะคะทุกคนก็ดูเอาค่ะ เห็ดฤดูร้อนนะคะ ต้องมาให้ทันก่อนทากนะคะ อุ้ยแต่สวยค่ะขาสวยดอกนี้ เอาตรงนี้ปุ่มตะปุ่มตะป่ำมันคืออะไรว้ายทุกคนสองดอก อุ้ยเห็ดกำลังออกเลยค่ะ เจออีกดอกค่ะเขาเกิดไม่ได้เป็นกลุ่มนะคะเจอทีละดอกป้าอ้นขอตัดขาไปเลยนะคะ นั่นทากแอบใต้หมวกอีกแล้ว เจอพี่คนไทยเดินอยู่ข้างหลังนะคะทักกันเมื่อตะกี้ นี่ค่ะทากเดี๋ยวเอาทากออกทีหลังนะคะ ว้าว เจอดอกใหญ่ค่ะ ตะมุตะมิอีกแล้วค่ะ ดอกนี้สวย สวยก็มีตำหนินะคะอันนี้ใช่ไหมอุ้ยเดี๋ยวค่ะทากเอาไปแล้ว เจอเห็ดผึ้งเลือดอย่างสวยเลยค่ะ กระปุกตั้งชายหัวพิการอีกแล้ว บอสทุกคนดูดอกนี้ค่ะ <laughs> เจอเห็ดผึ้งสวยๆตื่นเต้นนะอุ้ยไม่มีทากข้างล่างเลยค่ะ ขาขาวจั๊วะเลยค่ะ ดอกนี้อวบค่ะ เจอดอกพิการ เดี๋ยวเรามาลุ้นว่ายังใช้ได้ไหม โหเหมือนขาจะใหญ่ค่ะ โอ้โหใช้วิธีงัดนะคะ โอ้โหงัดยากค่ะ เห็นทากตัวเล็กเต็มเลยนะคะ โหยังได้อยู่จ้า ตัดแต่งแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ว้าวทุกคนน้องกำลังโผล่ค่ะ ยังมีดอกหนึ่งทางนู้นนะคะ ทางนี้ไม่ทันทากแล้วค่ะ ทากอยู่ด้านหลังนะคะ เดี๋ยวเอาทากออก เล็มเอานะคะ ก็ยังพอเจอทีละเรื่อยๆนะคะ ทีละดอกสองดอก ไม่ได้หวือหวามาก ดูค่ะ เสียดายดอกนี้ ไปแล้วค่ะ บอกตรงๆเลยนะคะทุกคนวันนี้ป้าอ้นเจอเห็ดที่ทากกินแล้วเหลือแต่ตอเยอะมากค่ะ เสียดายค่ะมาไม่ทันทาก ทุกคน ป้าอ้นเจอค่ะ มองเห็นแต่ไกลเลยนะคะ โอ้ยวันนี้ดอกนี้สวยมากค่ะ สวยแบบไม่มีตำหนิเลยนะคะ นี่เพิ่งพูดมาไม่ทันทากก็ทันได้ดอกหนึ่งนะคะ นาน <laughs> ไม่ทันอยู่ดีค่ะ ปาดดินออก มีดป้าอ้นคมมากค่ะ เลยปาดได้เนื้อเยอะ อุ้ยมีตัวร้อยขาซ่อนอยู่ ดอกนี้หมวกก็โดนแทะไปแล้วนะคะ เจอเห็ดหนังไก่อีกกลุ่มค่ะ ปีนี้เห็ดว้ายกระเด็นกระดอน ปีนี้เห็ดหนังไก่เขาออก เร็วมากเลยค่ะ มันกระเด็นกระดอนไปทางไหนเนาะนี่ กระเด็นกระดอนมาอยู่กับ เพื่อนเขาเลยนะคะดูสิค่ะทากเอาไปแล้วนะคะ กินเหลือแต่ตอ ฟ้าเริ่มมืดมาอีกแล้วนะคะ ไม่แน่ใจว่าฝนจะตกอีกรอบหรือเปล่า วันนี้อากาศไม่ดีแต่ก็ได้เห็ดพอแกงนะคะ ก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นฤดูการเก็บเห็ดที่ดีของป้าอ้นนะคะ ยังไงป้าอ้นก็ขอขอบคุณทุกคนสำหรับวันนี้ ขอบคุณท่านผู้ชม ผู้ติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์และทุกกำลังใจดีๆที่มีให้กับป้าอ้นเสมอมา แล้วเจอกันคลิปหน้า ขอให้ทุกคนมีความสุขทุกๆวัน มีแต่ความเบิกบาน สวัสดีค่ะ